สวัสดี ยามเช้าเด้อพี่น้องสวัสดียามเช้าๆอีกมื้อครับผม สวัสดีน้ำปลาครับผมเข้าป่าเอาได้ครับ
สวัสดีค่ะ
ออกมาแต่ดึกจังหน่อย
มาพ้อเห็ดระโงกขาวพี่น้อง
พอเห็นละโงกแล้วเก็บเห็ดละโงกก่อนพี่น้องละโงกขาว
มาเลาะหาเห็ดปวก
แต่ป่านี้ก็มีเห็ดละโงกขาวแหละออกอยู่
เลาะเห็ดระโงก
รอหาเห็ดปวกช่วงนี้เห็ดปวกเขาออกด้วยพี่น้อง เห็ดออกต้องฝ่าหาเก็บไว้ก่อนครับอีกบ่กี่มื้อนี่เขาก็ สิเบิดฤดูเขาแล้วแหละ เพราะเห็ดปวกเขาจะมาทิ้งท้าย ของเห็ดอยู่แล้วนะแต่ก็ยังบ่ทันเบิดซะเลยครับสิเหลืออยู่นิดหน่อยอยู่เห็ดแนวอื่น เดี๋ยวพี่น้องไปลุ้นนำกันเด้อครับผมไปลุ้นนำกันเรื่อยๆครับมื้อนี้ ลุ้นจนแจ้งเลยเด้อครับมื้อนี้ แป้งเลยครับ จุ่มงาม แป้งมันเป็นจุ่ม จุ่มเห็ดปวกพี่น้อง ย่างยามคืนนี่ก็ มันจะไปทั่วทีบทั่วแดนเลยพี่น้อง
แบบนี้ก็แนมยากเลยเนาะ
ย่างยามคืนเฮ็ดจังซี่ก็แนมยากจักหน่อย ดีนี่ เห็นบ่
อุ้ย
จุ่มใหญ่ดีครับ
งาม
เชียงคน ก็จะจุ่มหน่อยๆด้วยพี่น้อง ใส่สายตาจักหน่อยด้วยครับ มันแนมบ่เห็น
กำลังสิบานเด้อพี่น้อง มื้ออื่นเช้าก็บานแล้ว
หมูละบ่ใหญ่ หมูละบ่กี่ดอกเด้อครับ
เป็นอุ่ม อุ่มละนิดละหน่อย
นี่บานเด้อพี่น้องดอกบาน ดึงมาเลย
ออกมาหลายหมื่นเลยเนาะ
ออกลายมือแล้วเห็ด ดอกใหญ่นะพี่น้อง ดอกเดียวโคโล ดอกขาวเลยพี่น้อง
บานเบิดเนาะ
ก็สิย่างพอแต่ละหมู่เด้อพี่น้อง
พี่กับน้องไปฟังซี่
ผู้ใด
เพิ่นได้นำฟังซี่นะอ่ะ
ดี
ฮะ
เยอะหงมันได้ฟังซี่
ปลาใหญ่นี่นะ
ได้มงนี่แม่ยางไปน้ำโค้งเลยกับโค่นใหญ่บ่
เออ
มันนี่เพิ่นก็ ใส่หัวโน่นนั่นแหละเพิ่นน่ะ เลี้ยงเอายอดงานกึบกึบกึบมาหัก
เมื่อคืนนะ
ของเพิ่นน้อยน้อยจัง
เมื่อคืนนะ นี่จิ้มมาจิ้มอันนี้ จิ้มเอาเดียนเขานี่นะ
ยามแลงนะก็ได้
ยาหักกระตาหนึ่งยาหงกับกระตาหนึ่ง จุ่ม มันเหลือเบี้ยนเขามันเหลือซ้ำหนึ่ง
เก็บเดียน ยินดีรับเดียน
หลงป่าหลงป่า
หลงป่า บ่ได้หลงบ่ฮู้หม้องไปหม้องมาซื่
หลงป่าน้ำบ้านเจ้าของบ่
อย่างจนสิแจ้งบ่ทันได้เฮ็ดอยู่พี่น้อง
มันอยู่บองใดนี่ ย่างก็ตั้มโพนตั้ม
แถวๆนี้แหละ ป่านี่มันรกนำแหละ ป่ามันรกแฮงก็เลย บ่ฮู้หม้องไปหม้องมายามคืน
หน่อย
เห็ดบานก็มีเนาะเห็ด
จุ่มหน่อยๆสิแม่ม
กำลังเป็นจีก็มีเว้ย
มีหยากแห้ง
ไก่แจ้งเด้อพี่น้องมื้อนี้รู้สึกว่า ย่างเข้าป่าใหญ่แล้วป่ามันรก หลงหน้าหลงหลังครับผม <laughs> ก็เลย เป็นบ่ ได้ค่อยได้เห็ดปานใด เดี๋ยวแจ้งๆจังว่ากันใหม่
เก็บ เก็บพริกขึ้นมา
ป่าใหญ่นี่บ่เคยเข้ากลางคืนจักเทื่อพี่น้องเพิ่งเข้านี่แหละ เข้ามาก็เป็นแบบ ไปบ่ถูก
ไปก็ถือข้างเลย
ไปบ่ถูกทาง
งง
เพราะว่าในป่าใหญ่มันสิบ่มีทางนะครับมันสิบ่มีทางคนย่างปานใด เห็ดก็มีนะพี่น้อง มันมีทางคนย่างก็เลยเป็น เข้าไปแล้วบ่ฮู้ทางไปทางมา แต่ยามเว้นของพี่น้องไปได้ง่าย
กำลังบาน ใส่กระตาไป อืม เหนียวแท้
เดี๋ยวให้แจ้งๆกันพี่น้องสิย่างเข้าไปใหม่ ป่าใหญ่ โอเค งามเลย กำลัง จูงงามเลย เพิ่งพี่น้อง งามเลย
ไง
นี่ดอกหนึ่ง ดอกใหญ่ดีแล้ว
โอ้ยปวกเจาะขา
โอ้ยเก็บดินเขาด้วยพี่น้องไปดีทางใน นี่ก็ดอกนี่ครับ แม่นบ่นี่
ออกมากล
แล้วก็เก็บจนอ่อม <laughs> โพดเลยเดี๋ยว ทางในครับ
จูใหญ่ดีเนาะ
จูใหญ่ดี ดีเลย
หลังเป็นโพรงปวก
เมื่อคืนนี่ย่างจนเมื่อยเลยพี่น้องย่าง ก็คล้ายๆว่าหลงป่านั่นแหละแต่ก็บ่เชิงว่าหลงหรอกมัน ย่างหลบไปหลบมาอยู่ดีดอกนี้ ป่ามันหก เห็ดปวกถ้าเขาออกบ่สุดเขาก็ยังสิออกอยู่เรื่อยๆเด้อครับบ่อนเก่าๆถ้า เบิดแล้วก็เบิดเลยล่ะพี่น้อง ถ้าเขาสุดแล้ว ใส่ใบไม้
เหลืองน้อย
คืออะไร ทุ่งเงาไหม เอาหนึ่งใหญ่ดิ ขายาวเนาะ หาต่อคนเดียวอีกสักพักหนึ่งครับผม พอเฮ็ดกระไดอยู่ประมาณนี้ครับ พอเมื่อคืนนี่ย่างเข้าไปป่าใหญ่แล้วมันหลงครับผมหลงหน้าหลงหลังไปบ่ค่อยถือเลยบ่ค่อยได้เฮ็ด ก็แจ้งมาสกิมขโมยก็เลยเข้าบ้านก่อน แล้วผมก็สิย่างหาคนเดียวต่อนะครับ
ได้กิน
เข้าบ้านล่ะ เขาเมื่อยเขา
สิกูดบ่ล่ะคะ
จัก
ถ้าบ่ขูดก็เททิมเด้อ
<laughs> ญาติบ่ขูดอีกอยู่มื้อนี้
บ่ได้ได้น้อยๆ โอ้ได้หลายเลย
เดี๋ยวน้อยก็จะเต็มกระตา
เฮ้ย
คือหยังอยู่ข้างล่างน้ำ
น้ำสิมีหยังน้อยๆ
<laughs> หาเลยเด้อ เปลี่ยนจาก หาเห็ดปัวมาหาเห็ดดอกต่อเด้อพี่น้อง เห็ดไข่ครับ เห็ดปวกก็จะเริ่มไวๆในเด้อพี่น้อง ก็บ่ถึงกับวายเลยครับแต่จะมีหลงๆเหลือๆอยู่แต่ก็สิ บ่ค่อยหลายนะครับที่พอได้หาอยู่ เดี๋ยวมาเก็บเห็ดดอกตื่มๆกันก่อนพี่น้อง จุ่มเห็ดไข่พี่น้อง ดอกยางไงเลยครับ ฝั่งนี้โดนแมงแทะ โรยลงมาแล้ว ดอกใหญ่ให้พี่น้อง ดอกเดียวนี้พ่อปนเลยเด้อครับดอกใหญ่หลาย โพดนี้สุดเทือมานี่4-5 ดอกนะครับ รอบนี้มีดอกเดียวน้อยๆ จุ่มหนึ่งครับ ละโงกขาวเลยครับ ลงเรืออยู่ด้วยครับละโงก ปิดมาเลยพี่น้อง
เกิดหน้าเขา คือจะไปได้เก็บ จูงงามๆมาเข้าดอกกูนี่
กระแปงครับ
โอ้ยเฮ็ดเขาเลยมัน
ละโงกพี่น้อง ละโงกน้อยครับผม ออกอยู่กลางเดือนดอกน้อยๆพี่น้อง จุ่มไข่ครับ เห็ดผึ่งนะครับ เห็ดก็สิเริ่มแบบเบาบางลงเลยเด้อพี่น้อง สีเหลืองบางๆเนี่ยแหละครับ หาเห็ดก็สิ จากที่เคยได้เต็มตะกร้า ก็สิได้แบบครึ่งๆตะกร้าหรือบางที่ก็อาจสิบ่ครึ่งแล้วครับพี่น้อง เพราะมันเข้าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายเนาะมันสิเข้าแบบปลายฝนแล้วครับผมปลายฝนต้นหนาวแล้ว ถ้าอากาศเย็นๆนิดหน่อยเห็ดเขาก็สิบอกด้วยครับ ถึงว่าฝนตกมาจริงก็จริงอยู่แต่ว่าอากาศเย็นก็สิบ่ออกเลยเด้อครับเห็ด เดี๋ยวหายจะน้อยก็เข้าบ้านเด้อพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องละคนสิสงสัยได้ว่าเอาต้นคลิป คือมีสองคน ถ้าถ่ายคลิปก็เห็นคนเดียว คือเมื่อคืนนี่ไปเก็บมาครับไปเก็บ เห็ดปวกมาครับ ไปตะเด็กไปย่างเขาป่ากับลงนาลงหลังกับ สักกิมเขาเลยเข้าบ้านก่อนนะครับแจ้งก็เลยเข้าบ้านก่อนผมก็เลยมาหาต่อ มาหาเห็ดดอกต่อนี่พี่น้อง เห็ดไข่เห็ด ดอกเห็ด ต่างๆครับเห็ดร่วมครับผม พอได้ตื้มๆกันได้อพี่น้อง แถวนี้จะโพ่นเห็ดไข่เลยครับ เริ่มเบาบางแล้วพี่น้องเดี๋ยวก็ลุ้นกันจักหน่อยก็เข้าบ้านแล้วครับผม เดี๋ยวเข้าบ้านได้พี่น้องทีนี้ รู้สึกว่า สีเมื่อยล้าแล้ว <laughs> เพราะครับผมก็มาตั้งแต่ตี 3เลยครับ เมื่อคืนนี้ตื่นตี 2กว่าๆกว่าสิได้เข้าป่าก็ เกือบตี 3แล้วพี่น้องเห็ดกะ นี่ครับได้อยู่ เป็นเห็ดรวมเลยพี่น้อง เห็ดละโงกดอกหนึ่งสองดอกเห็ดไข่ นะครับพวกเห็ดปวกนะครับก็ได้หลายอยู่ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเลยพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมด้วยครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ